สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องครับมาดู ป่าโชคนะครับทีมงาน โชคเจริญนะครับ ก็เป็นการ ขุดลูกรังนะครับนี่ก็ล้มต้นไม้อยู่นะครับผมนี่ เมื่อกี้นี่หิ้วมานะครับนี่หิ้วมาจากนู่นครับ ก็ กำลังเคลียร์อยู่นะครับผมต้นไม้เอาออกนะครับ ตามคำสั่งเจ้าของที่นะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ให้ออกเราก็ต้อง ไม่เอาออกนะครับ ลุงเสื้อดำนะครับก็มาชมวิวครับแกชอบชมวิวนะครับ นี่ ก็แกก็ขับ จิก้านะครับจิก้า พ่วงนะครับวันนี้เนาะ ทีมงานลากพ่วงโดยเฉพาะครับเนี่ย งานค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะว่า เร่งกันสุดขีดเหมือนกันครับ ก็ถม เส้นที่ กำลังถมอยู่นะครับก็จะ อีกนานครับกว่าจะเต็มนะครับ อีกหลายเดือนอยู่นะครับ กว่าจะเต็มกว่าจะเสร็จเนี่ยอีกหลายเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ถมเฉพาะ ไหล่ข้างนะครับก็คือ ไหล่ข้างสองข้างเพราะว่าขยายเลนเนาะซึ่งเลนกลางเนี่ยก็จะเป็นถนนเก่าครับถนนเก่าแล้วก็ จะยังปล่อยให้รถวิ่งอยู่นะครับ ก็เลยต้องถม ด้านข้าง ก่อนนะครับผม พอ ทำด้านข้างเสร็จ ค่อยมาทำตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ ไอ้หนุ่มพ่อลูกอ่อนนะครับ <laughs> ไม่อ่อนแล้วนะครับ น่าจะปีกว่าแล้วครับลูกนะครับเพราะว่าเราเจอกันปีที่แล้วก็ ยังกินนมอยู่นะครับ ครบปีหนึ่งครับประมาณปีหนึ่งครับที่เราเจอกัน นะครับ อันนี้ก็ รุ่น8นะครับผม Super XM ครับ ตอนนี้รถพ่วงก็รออยู่ หลายพ่วงอยู่เหมือนกันนะครับ ทางก็ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับขุดได้อลังการงานสร้างนะครับ ก็บริเวณใกล้เคียงก็จะมีอีก สองทีมงานนะครับสองทีมงานก็อยู่ ตรงนี้นะครับตรงนี้ อีกทีมงานหนึ่งนะครับแล้วก็ จะมีโคมัสุอยู่ตรงนั้นอีกนะครับโคมัสุก็ PC 200นะครับรุ่น6นะครับทีมงาน มิตซูบิชินะครับฟูโซ่เนาะที่ว่าเราเคยไปถ่ายกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็วิ่งกัน เยอะอยู่นะครับ รถนี่โอ้น่าจะรวมกันน่าจะประมาณ40 คันได้นะครับ รวม10 ล้อรวมอะไรด้วยนี่3ทีมงานนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นทีมงานใหญ่สุดแล้วนะครับทีมงานโชคเจริญนะครับของ ป๋าโชคนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกเนาะแถวนี้นะครับ ก็ เรียกว่า จะเป็นทีมงานใหญ่บริษัทใหญ่นะครับผม พอสมควรนะครับ ก็ วิ่งที่อื่นอยู่ป่าปลายนะครับบางคันก็ไปวิ่งอยู่ไอ้โน่นครับ อยู่สุวรรณภูมิบ้างอะไรบ้างนะครับก็หลาย ที่นะครับที่ว่าบางคนเนี่ยเขาได้งานมาแล้วเขามาซื้อหินนะครับเขามาซื้อหิน แล้วก็ไปเทให้เขานะครับ ก็เลยแบบประปรายครับ รถก็อยู่ หลายที่ บางทีก็รู้สึกมั่วซั่ว <laughs> ช่วงเดือนที่แล้วนะครับก็ น่าจะเสียพีทก็ซื้อจากนี่ครับเสียพีทการโยธานะครับ ซื้อจากป่าโชคนี่แหละป่าโชคก็เอาไป เทให้นะครับอยู่เส้นสุวรรณภูมิสุรินทร์นะครับ ไปเทให้อยู่เยอะอยู่พอสมควรหลายพ่วงนะครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องปล่อย พามาดูยาวๆครับ ปล่อยพี่น้องดูยาวๆนะครับผม รถก็ถ้าพังถึงจะได้ซ่อมนะครับเพราะว่ารถเยอะดูแลกันคงไม่ทั่วถึงนะครับ ขนาดน้ำมันก็ไม่ค่อยทั่วถึงครับถ้าจะว่ากันตามตรงนะแย่งน้ำมันกันนะบางทีนะ กูเอา100 ลิตรมึงเอา100 ลิตร <laughs> กู200มึงเอา100 ลิตรอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ก็ เคลียร์พื้นที่นะครับ ที่ว่าต้องการเปิดหน้าดินนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเอาขึ้นนะครับนี่ต้นไม้เนี่ยถ้าบริเวณตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะเอาต้นไม้ขึ้น แล้วก็มาเขี่ยตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยมันอยู่บนหน้าดินนะครับ อ่ะไม่ใช่ว่าเขาถมไปเลยนะ รู้งานกันอยู่นะครับ เอามาดูครับ นี่ครับ คงไม่ค่อยได้ซ่อมครับคันนี้นี่ซูเปอร์ XM นี่ คนขับก็ค่อยๆขับขับเนียนๆ <laughs> อ่ะ ว่าจะไม่พูดเยอะแล้วนะครับเนี่ย ก็ยังพูดเยอะเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ว่าจะไม่พูดเยอะ ก็ยังพูดเยอะเหมือนเดิมพะนะวาโอ้ ลืมตัวบางทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยเปื่อย นะ เศร้าบ่เป็นนะ ต้องไปเอาที่แบบ เอาที่ข้างในมาก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เกาทางเพื่อที่จะให้ จิก้านะครับเข้าไปเนาะ งอแขนครับ ตับตับแล้วครับ เตรียมตัว ดูว่าจะยังไงต่อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ5 โมงพอดีนะครับ จริงๆก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วแหละนะครับ ทางก็จะได้ซ่อมอีกนะครับ โอ้ไปแล้ว เดี๋ยวชมต่อคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ